โดนเด้งอีกหนึ่งรายนะ รายนี้เป็นมิสแกรนด์นะพี่น้อง มิสแกรนด์ของแคนเบเดียหรือว่ากัมพูชานั่นเอง ที่เข้ามาทำมาหากินในประเทศไทยนะพี่น้อง ล่าสุดที่ทำตัวอวดดีเนาะ ด่ารัฐบาลไทย ด่าคนไทย สุดท้ายพี่น้อง โดนปลดเนาะ ถือว่ายุติการเป็นนางงามเลยเนาะ ถือว่าเข้ามาประกวดไม่ได้ ซึ่งว่าเขาได้อันดับห้านะ ชื่อเขาฟิชชี่นะ มิสแกรนด์กัมพูชาเนาะ ที่ได้รองอันดับห้า มิสแกรนด์นะพี่น้อง มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลนะ สองพันยี่สิบสอง นะ ถือว่าปัจจุบันนี้หมด หมดสภาพ ถึงกับร้องไห้ เดี๋ยวมันจะขึ้นไป ถึงกับร้องไห้นะพี่น้อง ทำตัวอวดดีอวดเก่งเนาะ ในวันนั้นทำตัวอวดดีนะ ด่าเนาะ ด่าคนไทย ด่านายกไทย ด่ารัฐบาลไทยเนาะ ว่าไม่มีการศึกษาเนาะ ทางผู้นำของเขา ทางนายกของเขาศึกษาจบมาแต่เมืองนอกเนาะ แต่พอวันนี้ร้องไห้เนาะ ร้องไห้เพราะปากเนาะ นี่แหละคือหมดสิทธิ์เนาะ ปกติคือนางคนนี้ทำมาหากินในประเทศไทย รู้แหละว่าคลั่งชาติ รู้แหละว่าคลั่งชาติ ผมรู้นะ แต่ว่าคุณไม่ได้เป็นนักการเมือง ไม่ได้เป็นทหาร คุณทำมาหากินในประเทศไทยเนาะ แต่คุณมาดูถูกคนไทยแบบนี้เนาะ เอาแล้วสิครับ งานเข้าเนาะ งานเข้าสาวกัมพูชาถึงกับร้องไห้นะ แน่นอนว่าคุณอาจจะมีธุรกิจอยู่ที่บ้านคุณเนาะ แต่บ่าวยอดเชื่อเลยว่ามันไม่ได้เนาะ ไม่ได้เงินเยอะเหมือนทำงานในประเทศไทยเนาะ ซึ่งว่าใครก็อยากได้นะ เป็นมงกุฎที่ทั่วโลกเนาะ ถือว่าหลายประเทศเข้ามาแข่งกัน แต่คุณได้อันดับห้า ได้เพราะใคร เพราะประเทศไทยเนาะ เพราะอยู่ผืนแผ่นดินไทย แต่คุณมาตอบเนาะ มาด่าคนไทย แน่นอนคือเขาเอาจริงเนาะ สั่งปลดเนาะ มงปลิวเนาะพี่น้องเนาะ ที่ทำตัวอวดดีนะ นี่คือเขาบอกว่าตายเพราะปากเนาะ ตายเพราะปากจริงๆนะ ทั้งที่ถ้าอยู่ดีๆ ทำมาหากิน ได้เงินเป็นกอบเป็นกำสะดวกสบาย แต่พอมีเหตุการณ์นี้ขึ้นมา คุณกลับเอาน้ำตานะพี่น้องนะ น้ำตามาร้องไห้นะ ตอนที่ด่าคนไทยเนาะ ทำเป็นสะใจเนาะ แฟนคลับทางฝั่งกัมพูชาหัวเราะชอบใจที่เห็นนางสาวพิชชี่นะ มิสแกรนด์กัมพูชาคนนี้มาด่าคนไทย แต่สุดท้ายร้องไห้เนาะพี่น้องเนาะ ร้องไห้เอาจน น้ำตาคลอเนาะ เดี๋ยวบ่าวยอดพี่น้องจะพาทุกคนเนาะไปเบิ่งตอนเพิ่นด่าคนไทยกันย้อนไปเบิ่งสักหน่อยหนึ่งพี่น้องเบิ่ง
ขอถามมึงด้วยนะอินวัตอิสระไกรศิลป์อีไก่ กูขอถามมึงด้วยนะ มึงเป็น มึงก่อนที่มึงมาดูถูกผู้นำประเทศกูอะมึงเรียนจบอะไร แล้วผู้นำประเทศกูเขาเรียนจบอะไร แล้วกูถามมึงหน่อยก่อนที่มึงมาด่าผู้นำกูมึงหาผู้นำที่น่าเคารพในประเทศมึงเจอยังฮะมึงอย่ามาพูดอะไรพล่อยๆนะอินวัตถ้ามึงจะด่ามึงด่าอะไรหรือมึงอย่ามาพูดเรื่องผู้นำเนี่ย สมองหยากไย่มึงหัดเอามาใช้บ้างเนี่ย
นั่นแหละพ่อพี่น้อง พอบ่าวยอดได้เห็นเนาะ
หรือสมองมันอยู่ที่ตีนหมดแล้วฮะ
ก็กลับสมน้ำหน้านะบ่าวยอดพูดได้เลยว่าสมน้ำหน้าคนที่ไม่รู้สำนึกบุญคุณประเทศไทยเนาะทั้งที่ทำมาหากินในประเทศไทยนะทำมาหากินในประเทศไทยแต่ยังมาด่าคนไทยไม่ใช่ด่าบุคคลธรรมดานะด่าแม้กระทั่งนายกไทยด่าแม้กระทั่งรัฐบาลไทยทั้งที่อยู่พื้นแผ่นดินไทยเนาะทำมาหากินในผืนแผ่นดินไทย สุดท้ายมงกุฎปลิวนะพี่น้องเนาะ ปลิว สุดท้ายโดนตัดสินเนาะ ไม่ให้เป็นนางงามอีกต่อไปเนาะ นี่คือ คนไทยเขาเอาจริงนะเนาะคุณอย่ามาดูถูกเนาะอย่ามาล้อเล่นกับคนไทยนะ ประเทศไทยเนาะเป็นพื้นที่ทำมาหาคุณก็จริงนะแต่คุณไม่สามารถที่จะมาล้อเล่นได้เนาะบ่าวยอดเห็นแล้วก็สมน้ำหน้าไปน้ำเนาะเป็นเนาะบ่สงสารนะ คนที่เนรคุณแผ่นดินไทยแบบนี้บ่าวยอดไม่ได้สงสารนะบ่าวยอดจะสมน้ำหน้าซะมากกว่านี่คือความจริงที่มันเกิดขึ้นสำหรับคนไม่มี สามัญสำนึกนะพี่น้องเนาะบ่าวยอดเห็นแล้วก็ หดหู่ใจนะที่ กัมพูชาเนาะไม่ว่าจะมีตำแหน่งเนาะเป็นแค่แรงงานเนาะหรือว่า ตำแหน่ง ที่เป็นแค่ไอ้ระดับขอโทษขออภัยเนาะเป็นถึงระดับ นางงามหรือว่าแรงงานก็ไม่ต่างกันเนาะคนกัมพูชานี่เขาจะไม่ต่างกันเลยเนาะ พฤติกรรมเนี่ยบ่าวยอดบอกได้เลยว่า เหมือนกันเนาะ ทางกัมพูชาก็ออกมาด่าเนาะแรงงานก็ออกมาด่า ด่าคนไทย ด่ารัฐบาลไทย ทั้งที่ก็มาหากินในประเทศไทย ขนาดนางงามเนาะเป็นคนที่อยู่ในสังคมอยู่ในสื่อ ก็ยังไม่รู้จิตสำนึกนะพี่น้องเนาะไม่รู้จิตสำนึกยัง ยังไม่มีจิตสำนึกนะพี่น้องที่จะ ทำตัวให้เหมาะสมทำตัวให้เป็นกลาง แต่นี่ดูข่าวเนาะทางฝั่งกัมพูชาแล้วก็มาด่าเนาะพี่น้องเนาะมาด่าคนไทยนี่บ่าวยอดเห็นแล้วก็รับไม่ได้นะรับไม่ได้ในกับสิ่งที่ทำแต่สุดท้าย ก็เอาน้ำตาเนาะ มาเรียกร้องจะเรียกร้องอะไรเพราะคุณกระทำตอนที่คุณกระทำนั้น มันเป็นสิ่งที่คนไทยนะเขารับไม่ได้ แต่พอโดนกระทำเนาะโดนปลดเนาะ โดนคนไทยเนี่ยไม่ให้รายได้เนาะ ไม่ให้หากินในประเทศไทย แล้วก็ทำร้องไห้เนาะ เอาน้ำตาเนาะ อันนี้ไม่ใช่นางงามนะ นี่จะเป็นนางร้าย นางปีศาจซะมากกว่านะ บ่าวยอดว่า คือจังได้เห็นแล้วก็สงสารเลยพี่น้อง สงสารเลยที่มาทำกับคนไทยนะ ไม่ได้สงสาร สงสารคนไทยที่โดนว่านะ แต่พอทีนี้คือสมน้ำหน้าเนาะ บ่าวยอดเว้าได้เลยว่ากล้าว่าเลย สมน้ำหน้าซะมากกว่าที่ไม่รู้จักสำนึกบุญคุณนะ ประเทศไทยให้ข้าวให้น้ำเนาะ เป็นอู่ข้าวอู่น้ำ มีชื่อเสียงเพราะประเทศไทย ดั้นด้นมาเพราะประเทศไทย ไม่ใช่แค่มิสแกรนด์นะ ขนาดนักมวยเนี่ยต่อยเก่งขนาดไหนอยู่กัมพูชาเนาะ ถ้าไม่มาประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ดังนะ เพราะสื่อในประเทศไทยเนี่ยเป็นสื่อที่ไปได้รวดเร็วเนาะ แล้วก็สามารถเติบโตไปได้ ถ้าคุณเข้ามาในสิ่งที่ดีๆ อย่างเช่นวันนี้คุณมาด่าคนไทย คุณโดนโจมตีเนาะ คุณโดนปลด โดนยึดเนาะ โดนรายได้ไม่มีเนาะ คนไทยไม่จ้างงานเนาะ ถ้าเข้ามาก็ไม่กล้าเข้ามา โดนกลัวเนาะ กลัวทุกสิ่งทุกอย่าง นี่แหละคือสิ่งที่บ่าวยอดเห็นและเห็นพฤติกรรมต่ำๆของเขมรนะพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นอยู่ระดับนางงาม ระดับแรงงาน มาตรฐานเดียวกันเลย ที่บ่าวยอดได้เห็นเนาะ บ่าวยอดเห็นแล้วก็สงสารมากพี่น้องเนาะ สงสารมากที่ได้เห็นคนเหล่านี้มาอาศัยผืนแผ่นดินไทยแล้วไม่รู้จักถนอมน้ำใจคนไทย แถมยังมาด่ามาว่าคนไทย สมแล้วที่โดนปลด สมแล้วที่มงปลิวนะพี่น้องเนาะ คนทรยศสั่งปลดทันที พิชชี่ไปแน่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวยอดสิขอลาพี่และน้องไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ